กลยุทธ์ที่ 4 รอซ้ำยามเปลี้ย อย่าสู้ตอนเขาแข็งแรง จงรอให้เขาอ่อนแรง แล้วลงมือเพียงครั้งเดียว การรบคือศิลปะแห่งเวลา จงปล่อยให้ศัตรูเร่งรีบ เผาแรงไปเอง แล้วเจ้าจงนิ่ง เย็น และฟันเพียงคมเดียว เมื่อเขาอ่อนที่สุด ภาพในใจท่านอาจเป็นเสียงกลองศึก เสียงทหารตะโกน หรือเสียงดาบกระทบโล่ แต่แท้จริงแล้ว กลยุทธ์ที่ 4 เริ่มจากความเงียบ ไม่ใช่เงียบอย่างสิ้นหวัง แต่คือความนิ่ง เพื่อสังเกต เพื่อรอ เพื่อเลือกจังหวะที่ใช่ กลยุทธ์นี้ใช้ในทุกยุค ไม่ว่าจักรพรรดิหรือแม่ค้า แต่ในสามก๊กมันถูกใช้โดยชายที่โดนตราว่าขี้ขลาด ทั้งที่แท้จริงเขาแค่รอเวลา ฟังฟินขอพาท่านย้อนกลับไปสู่หนึ่งในศึกใหญ่ ขงเบ้งบุกแคว้นเว่ย ทัพจกก๊กเคลื่อนพลครั้งใหญ่ หวังตัดรากถอนโคนสุมาอี้ แต่สุมาอี้ทำในสิ่งที่ทหารทั่วไปไม่เข้าใจ เขาไม่รบ เขานั่งเฉยๆอยู่ในค่าย กอดแขนเฝ้าดู ไม่ตอบโต้ ไม่หลงกล ไม่โต้กลับแม้แต่น้อย ขงเบ้งส่งคนยั่วโจมตีรอบนอก ก่อกวนหน้าค่าย สุมาอี้ยังคงนิ่ง แม้ทหารใต้บังคับบัญชาหลายคนจะร้อนรุ่ม แต่เขาเพียงพูดเบาๆว่า ขงเบ้งอยู่ไกล เหนื่อยเพราะการเดินทัพ หากเขาบุก ย่อมเป็นบุกด้วยกำลังที่ลดลง จงรอจนเขาเปลี้ย แล้วเราค่อยลงมือ เขารอ วันแล้ววันเล่า จนขงเบ้งเริ่มหมดเสบียง ต้องถอยร่น สุมาอี้ยิงขยับทัพ ไล่ตีจนจกก๊กเสียพื้นที่โดยแทบไม่เสียเลือดเสียเนื้อเลยแม้แต่น้อย นี่ไม่ใช่ความขี้ขลาด แต่นี่คือศิลปะแห่งความอดทน เพราะเขาไม่จำเป็นต้องชนะในวันนี้ หากสามารถชนะในวันที่ศัตรูอ่อนล้าโดยธรรมชาติของตนเอง วิเคราะห์กลยุทธ์ รอซ้ำยามเปลี้ย กลยุทธ์นี้คือการเลือกเวลาเป็นอาวุธ มันใช้ได้ผลดีในสถานการณ์ที่คุณรู้ว่าศัตรูอยู่ไกล ศัตรูต้องใช้แรงก่อน หรือศัตรูมองคุณว่าอ่อนแอจึงรุกมาอย่างประมาท คุณเพียงแค่นั่งนิ่ง ไม่ตอบโต้ ปล่อยให้เขาเผาแรง ให้เขาออกนอกฐาน เดินห่างจากแหล่งเสบียง ไกลจากเส้นทางถอย แล้วคุณจึงโจมตี แบบเต็มแรงในเวลาที่เขาเหลืออะไรไม่มาก สุมาอี้ไม่ใช่แม่ทัพที่รักการถอย แต่เขารู้ว่าการบุกของศัตรูนั้นมีกำแพงคือความเหนื่อย และถ้าคุณไม่แสดงตัวตนให้ไล่ต้อน เขาจะเดินไปไกลเรื่อยๆ จนไม่มีแรงกลับ การนำไปใช้ในชีวิตจริง กลยุทธ์ รอซ้ำยามเปลี้ย ใช้ได้ดีในทางธุรกิจ คู่แข่งเปิดตัวสินค้าก่อนคุณ ใช้งบโฆษณาเต็มที่ จงเงียบไว้ ดูจุดอ่อน พอเขาเงียบ คุณจึงเปิดตัวด้วยจังหวะที่ตลาดเริ่มเบื่อเขา การเมืองในที่ทำงาน คนที่ชอบแย่งซีนอวดเก่ง มักจะหมดแรงเร็ว ปล่อยให้เขาทำทุกอย่าง แล้วค่อยเสนอแนวทางในวันที่เขาทำพลาด ในทางความสัมพันธ์ หากมีคนพูดร้ายหรือกล่าวหา จงไม่ตอบโต้ในทันที รอให้เขาเผยไต รอให้เขาใช้คำแรงเกินเหตุ แล้วคุณค่อยพูดด้วยความสงบ น่าเชื่อถือยิ่งกว่า เพราะในโลกนี้ความแข็งแรงไม่มีทางอยู่ได้ตลอด แต่ความเย็นนิ่งจะคงอยู่ได้นานกว่าเสมอ บทสรุป อย่ากลัวหากคุณยังไม่พร้อมรบ อย่ารีบลงสนาม เพราะแค่อีกฝ่ายเริ่มก่อน จงนิ่ง จงสังเกต จงพักกำลัง และเมื่อเขาอ่อนล้าโดยไม่รู้ตัว คุณจงลงมืออย่างแม่นยำ กลยุทธ์นี้ไม่ใช่ของคนขลาด แต่คือศิลปะของนักรบที่ชนะโดยไม่ต้องวิ่งแข่ง ตอนหน้า กลยุทธ์ที่ 5 ตีชิงตามไฟ เมื่อไฟไหม้บ้าน ทุกคนแตกตื่น และในความวุ่นวายนั้น คือ โอกาสสำหรับผู้ที่กล้าชิงก่อนใคร ห้ามพลาดครับ